คณะที่7แล้วนะตนาทิคณะ ท่านให้เหตุผลว่าที่จริงแล้ว น่าจะเอาตนุธาตุ มาเป็นแม่แบบนะ เป็นตัวอย่างในคัมภีร์นี้เนื่องจากว่า กาลธาตุไม่ใช้เยอะท่านเลยแสดงกาลธาตุมากกว่า ตนุธาตุนั่นเองนะ รู้สึกที่ก็แสดงตามลำดับแหละแต่คัมภีร์นี้ก็อันไหนที่ไม่ใช้เยอะ ปรากฏในคัมภีร์มากก็มาแสดงเป็น ตัวอย่างให้นักศึกษาได้ทำความคุ้นเคย กระอันว่ากระธาตุ วัตติย่อมเป็นไปกระเนในการกระทำ กระอันว่ากระธาตุวัตติย่อมเป็นไปกระเนในการกระทำสูตรต่อมาครับตนาทิโตโอยิรา ส่วนนี้มีกี่บทครับ มีกี่บท ไหนสามไหน ไหนแยกไหน ไม่แยก ติ สองบทนะ ตัดไปครับตนาทิโตติเอกังปะทังโอยิราติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควาเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังตนาทิโตติเอกังปะทังโอยิราติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควาเสนะติปะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังตนาทิโตติเอกังปะทังโอยิราติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควาเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพัง โอยิราอันว่า โอและยิระปัจจัยทั้งหลาย โหนติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายตนาทิโตอันมีตนุธาตุเป็นต้น วิภัตติปัจจเยสุในเพราะวิภารปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้วกัตตริในกตุการกะ โอยิราอันว่าโอและยิราปัจจัยทั้งหลายโหนติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายตนาทิโตอันมีตนุธาตุเป็นต้น วิภัตติปัจจเยสุในเพราะวิภารปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้วกัตตริในอาจกตุกรกะ หรือกตุวาจก ส่วนนี้เป็น ปัจจยวิธิสูตรนะสูตร ลงปัจจัย สูตรนี้เป็น ปัจจยวิธิสูตรสูตรลงปัจจัย ดูมัญชลีของอาจารย์นิด ตัวรูปเลยนะ ไม่มีอะไรนะครับก็ผ่านเลยนะ แปลวุติครับ โอยิราอันว่าโอและยิระปัจจัยทั้งหลาย โอยิรา อันว่าโอและยิระปัจจัยทั้งหลาย ผลติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายตนะ อิเจวังนะตนะอิเจวังอาที หิอันมีอย่างนี้ ว่าตนะ อิติดังนี้ เป็นต้น วิภัตติปัจจเยสุในเพราะวิภารปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้วกัตตริในอากตุกรกะ โอยิรานว่าโอและยิระปัจจัยทั้งหลายโหนติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิ จากธาตุทั้งหลายตนะ อิเจวะมาทิหิอันมีอย่างนี้ว่าตนะดังนี้เป็นต้น วิภัตติปัจจเยสุในเพราะวิภาระปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้วกัตตริในอาจกตุกรกะ อุทาระนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นกโรติ โรติองค์มาจากกระธาตุโอปัจจัย ติวิภัต ตัตรูปกโรติครับกโรติศัพท์เดิมคือการะการะในการกระทำตั้งการะชื่อธาตุด้วยปุวทโยตตะโวโลกสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโลโบในกาสาระสะลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนลงปรสบในอากตาด้วยกตาริปรสปตาลงติปฐมบุรุษเอกวุจนะด้วยนามามิปยุจมาเนปิตุลยาติการเนปตโมพระวิภัตลงโอปัจจารังจากธาตุด้วยตนาทิโตโอยิระ นำเยนะระภุกกัสโรด้วยนเยบรังยุเตสเรรูเป็นกโรติแปลว่ากระทำอยู่ยกระทำจากกระทำกโรติศัพท์เดิมคือการะการะในการกระทำตั้งการะชื่อธาตุด้วยภูวทโยธาตโวโรสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโบเนกาสาระสารงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนลงปรสบในอากาตาด้วยกตาริปารสปะทังลงติปฐมบุรุษเอกวจนะด้วยนามัมหิปยุชมาเนปิตุลยาติการะเนปตโม เพราะวิภัตลงโอปัจจรังจากธาตุด้วยตนาทิโตยิรานำเยนะระปะกะสโรด้วยนะเยปรังยุเตสาเรโรเป็นกโรติแปลว่ากระทำอยู่ยะกระทำจะกระทำ ต่อมานะ โรโปอันว่า การบ โรโปอันว่าการบธาตุรสะแห่ง พระของธาตุ ก็คือของกระธาตุนะ โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตร ยะถาทินาอันมีว่ายะทะ ดังนี้เป็นต้น โรโปนาการบ ธาตุรสะแห่งระอักษรของธาตุคือกระธาตุ โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรยะถาทินาอันมีว่ายะทะเป็นต้น อุทรนานว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นกยิระติกยิระติ มาจาก กาละ ธาตุยิระปัจจัย ติวิภัตลบละที่สุดธาตุนี่ เรารูปเป็นกยิระติ ตัวนี้เป็นกัตตุนะ จะ มีสลับหน้าสลับหลังนะครับ ถ้าเป็นกรรมนะเหมือนกันเลยแล้วรู้เหมือนกันเลยนะ เป็นนี้ครับกรรมธาตุ อีอาคม ยะปัจจัย เตวิภัตใช่ไหม เป็น กะริ ยะเต กับหน้ากับหลังเป็น ระยะเป็นยะระก็เป็นกยิระเตมากับหน้ากับหลังนะ ถ้าผมพูดไปแล้ว อ่ะ เข้าใจยากนะฟิว รู้ทั้งรู้ก็บอกว่า ระยะเป็น ยะระ ระยะเป็น ยะระนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ เดี๋ยวทำตัวรูปตัวนี้ก่อน เห็นไหมครบครันเลยนะ ยะธานุปปันนานิปาตนาสิชันติ กายิรติศัพท์เดิมคือกาละกาละเนในการกระทำตั้งกาละชื่อธาตุด้วยภูวทโยธาตาโวรบสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกัสสารสะลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเน ลงปารัสบในอากาตาด้วยกัตตาริปารัสปะทะลงติปฐมบุรุษเอกวจนะด้วยนามัมหิปยุชฌามาเนปิตุลยติการะเนปัทโมพระวิภัตลงยิระปัจจหลังจากธาตุด้วยตนาทิโตยิราลบพระที่สุดธาตุด้วย ยะธานุปปันนานิปาตนาสิชันติสำเร็จรูปเป็นกายิรติแปลว่ากระทำอยู่ย่อมกระทำจะกระทำกายิรติศัพท์เดิมคือการะการะเนในการกระทำตั้งการะชื่อธาตุด้วยภูวทโยตาตะโวลบสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโลโภเนกัสสารสะลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุปันเนลงปรสบในอากาตาด้วยกัตตาริปารสปะทังลงติปฐมบุรุษเอกวจนะด้วยนามัมหิปยุชามาเนปิตุลยติการะเนปัทโมพระวิภาลงยิระปัจจหลังจากธาตุด้วยตานาทิโตโอยิระลบพระที่สุดธาตุด้วยยะธานุปปันนานิปาตนาสิชันติสำเร็จรูปเป็นกายิรติแปลว่ากระทำอยู่ย่อมกระทำจะกระทำ เรื่องยาวนะผมบอกให้นะกระทำ ค่อยทำอะไรนะ เดี๋ยวจะมีข้อกำหนดนะครับฟิลจะเข้าใจเยอะมากเลย จากนี่เขามีอะไรเนาะ เอามาดูตรงนี้นิดหนึ่งฮะ กัจจนเวกรปทารุสิทธิปกรณ์และฎีกาใหม่กล่าวถึงยิระปัจจัย เมื่อลบละของกระธาตุด้วยสูตรว่ายะธานุปปันนานิปาตนาสิชันติแล้วจะสำเร็จรูปเป็นกยิระติแต่ รอทานคันธิ ในนิสยะเก่าของ รอตานชื่อกัลยาณิพบปาฐาว่า ยะทินาธาตุรัสสะโรโป อาการัสสะรัสโส ปาฐาตัวนี้เพิ่มขึ้นมาฮะตรงนี้ เดิมทีมีแค่นี้ไหมของเราอะยะทินา โทษยะธาทินาธาตุรัสสะโลโป โลโปว่าการลบธาตุรัสสะแห่งระ ของธาตุโหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรยะธาทินา มีว่ายะทะ ดังนี้เป็นต้น ระโสว่าความเป็นรสะอาการสะแห่ง อาอักษรโหติย่อมมีเพราะนั้น ตรงนี้ ทำให้เราเข้าใจว่า ในนิสยเก่าอ่ะท่านกล่าวถึงยิราปัจจัยครับ ไม่ใช่ยิราปัจจัยเป็นยิราปัจจัย เมื่อได้รู้ว่า กะละยิราติ แล้วก็ลบละที่สุดท้ายก็เป็นกยิราติใช่ป่ะกยิราติเสร็จแล้วรอละสะอาเป็นอาก็เป็นกยิราติครับ นี้คันธิก็แสดงความเห็นว่า ใช้ได้นะมตินี้ใช้ได้เพราะว่า รูปสระอาของยิราปัจจัยปรากฏอยู่ในพระบาลีครับ ปุญญันเจปุริโสกยิราขยิรานางปุณปุนางตามหิฉันทางกยิราถะ สุโขปุญญสะอุจโยมะ หาก ทำความดีควรทำบ่อยๆควรทำความพอใจใน การทำความดีนะเพราะการสั่งสมความดีนำสุขมาให้ นี่กยิราเนี่ยตัวนี้ เขาเห็นแบบนี้ครับ แต่ ความเห็นนี้คำว่ากยิรามาจากกรธาตุยิราปัจจัยเอยวิภัตอย่างไรก็ตามครับ อาจารย์ผู้แปลบอกว่า ปทารุสิทธิปกรณ์กล่าวบทดังกล่าวว่าลงเอยวิภัตแปลงเอยะเป็นอา นี่เอยะเป็นอานะ เพราะฉะนั้นจึงควรมีรูปเป็นยิราปัจจัยตามคัมภีร์ทั้งหลายเพราะไม่ประโยชน์ ในการที่จะลงยิราปัจจัยนั่นเอง เพราะนั้น ก็เป็น มติทางไวยากรณ์อาจจะแตกต่างกันบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ตามพุทธพจน์ใช่ไหม ที่ผมบอกนะ แต่ว่า เราจะใช้ความเห็นของมติของอาจารย์ทั้งหลายนะ ที่ กล่าวไว้โดยมากนะ ผ่านนะครับหมดแล้วนะ เพราะนั้น ยีราปัจจัยก็มีได้ครับ นะฟิล อุทธรณ์ว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรากิรานังปุณปุนัง ก็ดีนะ ถึงแม้เราจะ ไม่ถือเอาแต่ว่าเรารู้อะไรแปลกๆใหม่ๆใช่ไหม ก็ถูกแล้ว ก็ตามนั้นแหละ